สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลเนาะ วันนี้พี่อ้อยก็มาทำความสะอาดร้าน บ้านอยู่ติดถนนฝุ่นเยอะพี่น้อง ทำไปไม่ถึงอาทิตย์ก็โหฝุ่น ทำมากก็ไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้ มีภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอ เป็นของบริษัท ซูเหรียญ ซูเอามันกลับหัวกลับหางกลับยังไง เนาะ มีกาแฟ มี กาแฟบำรุง กาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงโสมคอลลาเจนพลัส ยาสีฟัน น้ำผลไม้ มี 4-5 ตัวเนาะบริษัทเขาได้นำมา ฝากขายให้เพื่อนๆเขานำมาฝากพี่อ้อยขาย อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่มาจะลืม ผ้าปูโต๊ะอ่ะ70 บาท ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน ทำไปพักไป ฝุ่นเยอะเยอะจริงๆ ครับ ครับลูกบอมครับ ลูกบอมมีอะไรครับ หลานก็ช่วยรื้อ ยายก็เก็บ หลานก็รื้อ ใช่ไหมครับ ช่วงเนี้ยตั้งแต่มีโควิดมา ขายของไม่ค่อยได้เลยพี่น้องเอ้ยยิ่งขายของชำเนาะ ขายของชำ รัฐบาลแจกคนละครึ่ง ร้านค้าใครที่เข้าร่วม พี่อ้อยกลัวมันมามีภาษีย้อนหลังเนาะ ภาษีย้อนหลัง อ้อยก็เลยไม่สมัคร สมัครไปก็ไม่ผ่าน หลายขั้นตอน อ้อยก็เลยไม่เอาแม่มึงเลย
มาดูบ้านมาดูบ้านจอม
บ้านอะไรครับ
บ้านจอม
ไหน
บ้านจอม
โอ้โห เดี๋ยวบอมจัดให้สวยเลย เดี๋ยวแม่ยายไปตรวจให้
มันต้อง ประกอบ ทำเป็น บ้านจอม
บ๊วยผลไม้เราก็มีนะ20 บาท บ๊วยผลไม้
ผมไม่ไร
ยายขายของครับยายขายของใน
ผม
โทรศัพท์ครับ
ไม้อะไร มีผมไม้อะไรอ่ะ ฮะ มีผมไม้อะไร
ยังไม่รู้เลยเนี่ยกำลังจะตรวจเช็คดูเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย
อะไร ว้าว
อันนี้เม็ดลูกเม็ด
แมสอะไรเนี่ย
โอ้ย อะไรล่ะ
แมสอะไร
โอ้ยอย่าไปเลือกออกมาอย่าไปเลือกออกมา
แมสอะไรอ่ะ
เม็ดมันยัง มันนี่แล้วลูก
แมสอะไรเนี่ย แมสอะไรอ่ะ
ก็แม็กใส่ปากใส่อะไรนี่แหละ มันสกปรก
แมส แม่ใส่ แม่ แม่
มันมีขี้ฝุ่นนะอย่ามาอยู่ใกล้แม่นี่มันมีขี้ฝุ่น
จะได้กินขี้ฝุ่นเนาะ ไม่กินขี้ฝุ่น
หนูก็ไปไกลๆสิ
ไม่อะต้องใส่แมสเนาะ ต้องใส่แมสกันไว้ ต้องใส่แมสกันไว้ค่ะ ต้องใส่แมสกันไว้
ไหนอะ
อันนั้นมันอันเล็กอะ
ก็ของเด็กไง
ของเด็ก
อืม อืม
อ่ะยาย
อะไร
ปาก สองขวด
หอมมาก
ของก็แพง ลงทุนสูงแต่กำไรน้อย บุหรี่ก็ขึ้นมา บุหรี่ขึ้นมาเท่าไหร่เมื่อก่อนขาย60ตอนนี้ราคาส่งอยู่ที่68
อะไร
ขึ้นทุกอย่าง ปีใหม่ก็จะขึ้นอีกมั้งปีใหม่เนี่ย แล้วกำไร บาทกว่าอย่างเงี้ย กินใช้ในครอบครัวก็หมดไปแล้ว
เชื้อโรค
ปิดไว้เชื้อโรคลูกฝุ่นลูกปิดไว้นะ
เชื้อโรค
โอ้ยขออภัย
เชื้อโรคหมดเลยอ่ะ
ได้ฝุ่นพี่อ้อยก็จะเป็นอย่างนี้แหละทั้งอามทั้งไอทั้งจาม
จะเจอเชื้อโรคหมด จะเจอเชื้อโรคหมดเลย
โอ้ย ยาเส้นยายหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
ยาเส้นตาเสือยายหมดแล้วเก็บที่ไหนเก็บไหม ดาบอะปอกดาบอะ
ตก
อยากได้จัง เล่นแล้วก็เก็บลูก
ตกตามหมด
อยู่ไหนดาบมันไปไหนแล้วทีเนี้ยมันเหลือแต่ปอกมันนะ เล่นไม่เคยเก็บเลย พอจะนี่ก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่อยู่งั้นน่ะ ไม่รู้จักจะได้ของเลยเจ๊บอมอะ ใช่ไหม
โรคเต็มไปหมดเลย
โรคเต็มไปหมดเลย หนูก็อย่ามาใกล้สิ
โรคเต็มไปหมด ต้องนี้ เราใส่แมส
โอ้ย เจ็บไหมแม่หน่อย เนี่ย
โรค
เล่นแล้วมันก็ทิ้ง ปล่อยสิลูก ดูนี่ได้8 นาทียัง ไลฟ์ไว้แล้วก็8 นาทีละ9 นาทีละเดี๋ยวลงกัน
เอาเก็บไว้